สวัสดี FC อู่พีเอส ประดับยนต์แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมเป็นคันนี้นะคะ Hino Mega JO7E 210 Common Rail Turbo นะคะ เครื่อง 5 สูบนะคะคันนี้ สวยๆ คันนี้เจอกันที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้าน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มนะคะคันนี้ พามาชมรอบๆคันนะคะ สวยๆเลยชุดแต่ง ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ไปเลยค่ะ สะดวกไปโอนได้เลย สเปคกระบะจะอยู่ที่3เมตร60นะคะ เสา90ระแนง3ไม้นะคะ กันหมาเป็นกันหมาเหลือนะคะ กระบอกดำ4ตันนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ ยาง825ขอบ16ค่ะ น็อตครอบล้อ ดูภายในนะคะ เบาะ VIP หนังแก้วนะคะ เป็นสีแดง สวยๆเลย อันนี้ พื้นเหยียบก็เป็น VIP นะคะ พิเศษสุดๆนะคะ แถมเป็นจอ Android 7 นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลง ไม่เหงาแน่นอน หุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยให้เรียบร้อย ภายในสีสวยเลยค่ะแจ่มๆสวยๆนะคะเปิดดูด้านนี้ ถังน้ำมันประมาณ 150 ลิตรนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้ง2ลูกเลยค่ะ ชุดไฟ LED รอบคันเลยนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ลายจะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วง เหลืองส้ม สวยๆเลยค่ะ ลายเป็นลายน่าจะเป็นคนแคระนะคะ การ์ตูน นี่ แต่งให้สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจออกรถ กับทางอู่สอบถามได้เลยนะคะ 0879612202 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้เลยนะคะ 0879612202 นะคะ ช่องทางการออกรถมี 3 ช่องทางเงินสดไฟแนนซ์ธกส.นี่ดูด้านนี้นะคะ สวยๆเลยแจ่มๆ เป็นพื้นนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ยอดจัดได้อยู่ที่ 550,000 นะคะคันนี้ สวยเลย เจอทักได้นะคะคันนี้ ขอให้ลูกค้ากิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้าน รถพร้อมใช้งานมีอีกหลายคันนะคะ หรือจะสั่งทำก็มีนะคะลูกค้า สั่งได้เลย ตามสเปคลูกค้าสั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ